สวัสดีค่ะ แม่ไหมกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ไหมจะพามาบำรุงหน้าก่อนนอนกันนะคะ ด้วยเครื่องสำอางถูกและดีมากๆเลยนะคะ แม่ไหมใช้อย่างนี้มาหลายเดือนแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องทาวาสลีนนะคะ ถูกและดีให้ทั่วริมฝีปากเพื่อให้ริมฝีปากของเราชุ่มชื่นก่อนนะคะ ก่อนลงสกินแคร์นะคะ ตัวนี้ถูกและดีมากๆเลย มูลค่า เก้า บาทนะคะ ตามตามแม่ไหมได้ในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนะคะ แล้วก็ตามด้วยเซรั่มนะคะของวาเนสก้านะคะ ขนาดปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ ลดริ้วรอยนะคะ ลดจุดด่างดำ ลดฝ้ากระนะคะ ตัวนี้แม่ไหมก็ใช้หมดหลายขวดแล้วเหมือนกันนะคะ ปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร เนี่ยจะใช้ได้ถึง สอง เดือนเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็ แม่ไหมมีจำหน่ายอยู่นะคะ ตามตะกร้าเหลืองด้านล่างเลย ก็หยดให้ลงทั่วใบหน้าของเรานะคะ ห้า จุดนะคะ แก้มซ้าย แก้มขวานะคะ หน้าผาก จมูก แล้วก็ใต้คางนะคะ ลูบไล้ให้ทั่วใบหน้านะคะ ลูบนวดนวดให้เบามือนะคะ ตัวนี้ขอบตาก็ทาได้นะคะ ก็บำรุงขอบตาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูบไล้ใต้คอด้วยนะคะ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งให้เซรั่มนะคะ เซรั่มซึมซับเข้าผิวของเรานะคะ แล้วก็ตามด้วยวาสลีนนะคะ ตัวเดิมนะคะ ก็ใช้ประมาณหัวนิ้วโป้งนี้นะคะ ก็ผสมเข้ากับว่านหางจระเข้นะคะ พระเอกของเรานะคะ ว่านหางจระเข้สารพัดประโยชน์จริงๆนะคะ ตัวนี้แม่ไหมก็ใช้วิธีนี้มาหลายเดือนแล้วเช่นกันนะคะ ทำให้หน้าเนียนขึ้นจริงๆค่ะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ ก็เนี่ยค่ะ มาผสมให้สองส่วนนี้นะคะ ให้ลงบนฝ่ามือนะคะ บดบดบี้บี้นะคะ ให้ผสมกันนะคะ ให้เข้า ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ลงบนฝ่ามือของเราเนี่ยค่ะ ไม่ต้องหาภาชนะอะไรเลยนะคะ ก็ลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อให้ เครื่องสำอางนะคะ เข้ากลืนไปกับผิวนะคะ เพื่อให้ผิวซึมซับนะคะ ส่วนที่เหลือก็มาลูบไล้ตามแขน ตามขา ตามต้นคอได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเหมือนโลชั่นบำรุงแขนไปด้วยเลยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้แม่ไหมก็ใช้ดีบอกต่อจริงๆค่ะ แม่ไหมทำมานานแล้วนะคะ ก็ใช้ดีจริงๆค่ะ หน้าเนียนแต่ก่อนเนี่ยแม่ไหมจะมีปัญหาการแพ้ตามมุมปากนะคะ ตั้งแต่ทำวิธีนี้ปัญหานี้ก็จะหมดไปนะคะ แล้วขั้นตอนที่สามก็มาใช้ว่านหางจระเข้พระเอกของเราเหมือนเดิมนะคะ ผสมให้เข้ากับธนาคารนะคะ ธนาคารซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ทั่วไปนะคะ มูลค่าไม่เกิน ห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ สำหรับธนาคารนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ นำส่วนผสมสองส่วนนี้นะคะ บดบดบี้บี้ลงบนฝ่ามือของเราเนี่ยค่ะ อ่า แล้วก็ผสมผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วใบหน้านะคะ แม่ไหมจะทำอย่างนี้ค่ะทุกคืน หน้าน่ะจะเนียนนะคะ ใสเนียนใส ฝ้ากระจางลงนะคะ แต่งหน้าก็ง่ายขึ้นนะคะ ใช้ดีบอกต่อจริงๆค่ะ อยากแนะนำนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเปลืองตังไปหาเครื่องสำอางอะไรให้มันแพงนะคะ หลักหมื่นนะคะ แค่นี้ค่ะ หลักร้อยก็ทำให้หน้าของเราไม่แพ้นะคะ เครื่องเครื่องสำอางนะคะ ติดทนง่ายนะคะ ถูกและดีบอกต่อจริงๆนะคะ ก็แม่ไหมใช้แค่สี่ตัวนี้ละค่ะ เซรั่มนะคะของวาเนก้า ว่านหางจระเข้ วาสลีนนะคะ ธนาคาร ทำอย่างนี้ค่ะทุกคืนนะคะ จะเห็นความ แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ อย่างไรนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยนะคะ ในตะกร้าของแม่ไหมนะคะ ก็จะมีจำหน่ายนะคะ ฝากกดหัวใจนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ไหมทำช่องต่อไปด้วยนะคะ แม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะ ก็จะมาบอกนะคะ ของถูกและดีอะไรที่ใช้ดีก็จะใช้ก็จะบอกต่อนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ